สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเกือบเกือบครึ่งแล้วนะครับ แดดยังมีอยู่นะครับ <laughs> วันนี้ผมมาตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ผมมาตัดท่อนพันธุ์อ้อย สุพรรณบุรี 50 นะครับ มี พี่ท่านหนึ่งนะครับ จากจังหวัด อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับ ต้องการที่จะอยากได้ท่อนพันธุ์อ้อยไปปลูก1ไร่นะครับ เพื่อที่จะ มีรายได้นะครับจากอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็สั่งจำนวนทั้งหมด 1,100 ท่อนนะครับ 1,100 ท่อน แต่ผมก็ตัดให้ไป <laughs> น่าจะเกือบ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 1,400ครับ น่าจะเกือบเกือบ1,400ท่อน ก็แถมๆไปนะครับ แล้วก็แกบอกว่าแกอยากได้พันธุ์อ้อยสิงคโปร์ไปด้วยว่างั้น พันธุ์อ้อยสิงคโปร์ แล้วผมก็เดี๋ยว ตัดสายน้ำผึ้งให้ไปด้วยเลยแล้วกัน ก็เอาสายน้ำผึ้งให้ไปด้วย เอาไปทำพันธุ์ครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ มันเป็นความบังเอิญครับ ผมมาตัดท่อนพันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับ เนี่ยกอเนี่ย แล้ว แกะกาบออกเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วผมมาสังเกตดูเฮ้ย เนี่ยผมตัดลำนี้นะเนี่ย แล้วผมมาสังเกตดู โฟกัสไหม ผมมาสังเกตดูว่า อ้อยสิงคโปร์นะครับ ของผมอะนะ เอาเฮ้ยมันเป็นลายเหมือนลายไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวนะผมจะโฟกัสทำไงให้โฟกัสชัดๆเดี๋ยว ย้อนแสง เห็นไหม ในกล้องทำไมไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว ก้มลงต่ำๆเอาตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ นะครับ เนี่ย มันเป็นลายครับ มันเป็นลายเหมือนลายไม้ไผ่นะครับ เนี่ย แล้วผมก็ดูลำอื่นๆ เอ้า มันก็เป็นลายเหมือนกัน เนี่ย ลายเป็นลายไม้ไผ่เหมือนที่น้องธนชัยส่งมาให้ผมเลยนะครับ เป็นลายเหมือนไม้ไผ่ เป็นตลอดลำเลย เป็นทุกป้องเลย ตอนแรกนึกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เอ้า มันก็เป็นทุกป้องด้วย คราวนี้ผมไปแกะดูลำอื่นนะครับ เนี่ยของกอเนี่ย เอามันก็เป็น <laughs> ลายแทบทุกอันเลย ลายสวยด้วย ก็เลย ผมจะเก็บนี้ไว้ทำมัน เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เป็นลายเหมือนลายไม้ไผ่เห็นไหมครับ หรือว่าอ้อยมันยังอ่อนไป แต่ก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าตรงนี้มันลำมันเริ่มที่จะแก่แล้ว เป็นป้องชัดเจนแล้ว นี่นะ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวมันจะมีสีเขียวขึ้นมามันก็จะชัดขึ้นผมว่านะ อุ้ยปัดดีกว่า นี่ลำค่อนข้างชัดเจนเฮ้ย ลายค่อนข้างชัดอยู่นะครับ พอดีเลยผมก็เพราะนั้นผมก็จะเก็บไปทำพันธุ์เพราะว่า มันสวยดีนะครับมันสวยดี ผมจะเอาลำนี้เป็นลำแม่นะครับแล้วก็ จะขยายพันธุ์ ได้เยอะเลยนะเนี่ยนี่ลำนี้ได้ตั้งหลายปองเลย นี่ยิ่งถ้าเป็นยอดนี่จะดีมากเลยยอดนี่จะเจริญเติบโตไวนะครับ เป็นลายทุกป้องครับเป็นลายทุกป้องเลย เพื่อนๆคิดว่าไงคิดว่ามันปกติไหม ผมว่ามันไม่ปกตินะ ผมว่ามันไม่ปกติ ผมก็ไม่เคยปลูกอ้อยไอ้สิงคโปร์ไงครับ แล้วผมมาดูใบมันน่ะ มันเป็นอย่างนี้ฮะ ใบมันก็ลายครับ หรือว่าเป็นปกติ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ใบก็ลายยิ่งต้นเนี้ยยิ่งกอเนี้ย อันนี้ใบลายพ้อยเลย เนี่ยกาบก็ลายนะครับ กาบก็เป็นลายไม่รู้ปกติหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวลองปรึกษาน้องธนาชัยดูเพราะว่า น้องธนาชัยเนี่ยมีอ้อย ไอ้สิงคโปร์ลายไผ่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่ผมได้ท่อนพันธุ์มานะ ท่อนพันธุ์ที่ผมมาปลูกตรงนี้ไม่กี่กอตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นต้นพันธุ์ที่ ตอนที่มานะมันไม่ได้เป็นลายนะครับมันไม่ได้เป็นลาย ผมคิดว่านะ ผมคิดว่ามันน่าจะ ขาดสารอาหารนั่นแหละสารอาหารไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย ออกเป็นลายแบบว่า เป็นลายที่ป้องอย่างที่เห็นนะเป็นลายที่ลำนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันโตช้าเนี่ยมันก็ขึ้นมันก็เป็นลาย ที่กาบ ไม่รู้ปกติหรือไม่ปกติอันนี้ผมไม่รู้แต่ ที่รู้คือ ที่ลำมันเป็นลายสวยดี เพราะนั้นเดี๋ยวเก็บไปทำพันธุ์ก่อน อันนี้เป็นต้นแม่ถ้า ขยายพันธุ์แล้วมันลายอีกเนี่ยก็ผมก็จะมีเยอะแล้วผมก็จะมีอ้อย ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะตอนนี้อยู่ที่บ้านมี6ต้น มี6ต้นถ้าได้พันธุ์จากตรงนี้ไปอีกโอ้ก็จะเยอะอยู่ นะครับ ผมสัญญากับ หลายๆคนไว้อยู่ว่าผมจะแจกฟรี นะครับเดี๋ยวขอขยายพันธุ์ก่อน แล้วก็ไม่แน่นะไม่แน่ถ้ามันมีปริมาณที่ มากพอสมควรเนี่ยผมก็จะ จำหน่ายนะครับขายเป็นราคาของ อ้อยแฟนซีนะเป็นราคาของอ้อยแฟนซีราคาของอ้อยที่มัน แปลกๆนะครับเห็นเขาขายกันแพงอยู่นะ ขายกันค่อนข้างราคาแพงเลยแหละนะครับ ท่อนหนึ่งก็ เป็นหลักร้อยนะครับ ในกล้องมันไม่ค่อยชัด มันพยายามจะกล้องพยายามจะปรับหาแสงอยู่ แต่ลายไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ก็แต่ก็โอเคยังดูรู้เรื่องอยู่ว่ามีลาย ถ้ามันโตเต็มที่มันน่าจะชัดอยู่ มีคนบอกว่ามันเป็นพันธุ์ของมันที่ว่ามันมีลายที่มันเป็นลายเป็นเส้นๆเนี่ยเหมือนไม้ไผ่อะ เขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์ของมันแต่จริงๆแล้วผมว่า ไม่น่าใช่นะมันน่าจะกลายพันธุ์เพราะว่าตอนที่ผมเอามาเนี่ยมันก็ไม่มีลาย ที่มาเป็นท่อนพันธุ์นะครับนี่ยัง นี่เห็นเป็นเส้นชัดเลยพวกไม่โฟกัส นี่อันนี้จะเห็นเป็นเส้นชัดกว่า โฟกัสปุ๊บ ในกล้องไม่ค่อยชัดนะครับแต่ลำจริงๆอ่ะที่จะเห็นชัดเลย ดูถ่ายดูฝั่งนี้นี่ อันนี้ก็พอเห็น ในกล้องไม่ชัดแต่มองด้วยตาเปล่าจริงๆจะชัดมาก เดี๋ยวถ้าอายุมันแก่ๆมันน่าจะชัดแจ๋ว เพราะนั้นเดี๋ยวเก็บไปทำพันธุ์ แล้วผมก็ ตัดอีกติดทุกที <laughs> ลิ้นติดตัดอีกลำหนึ่ง ซึ่งลำที่ผมจะเอาไปให้ไปแถมกับพี่ที่อยู่จังหวัดอุบลน่ะก็มีลายเหมือนกัน นะครับ ก็ให้แกไป คนละกอนะกอนี้ก็ลายกอนี้ก็มีลายกอนี้ก็มีลาย เนี่ยผมตัดกอนี้ไปให้แก นี่นะ มีลายทั้งสองกอเลย แสดงว่า ถ้าอย่างนั้นไม่น่าจะใช่สายพันธุ์ของมันน่าจะเป็นที่ อ้อยอันนี้ผมสันนิษฐานนะครับไม่รู้ถูกหรือผิดน่าจะเป็นที่มัน ขาดสารอาหารนะครับมันแล้งมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผม ไม่ได้ให้น้ำตลอดเวลานะดินมันก็แล้งมันก็แห้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับดูอ้อยสุพรรณเข้าไปถึงไหนแล้วอ้อยสายน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูอ้อยสิงคโปร์ดิครับ ยังอยู่แค่นี้อยู่เลยเห็นไหม เนี่ยพวกเหลืองๆเนี่ย ก็ยังอยู่แค่นี้อยู่เลย ดี <laughs> ฟุก ปลูกอ้อยสิงคโปร์ธรรมดาปลูกออกมามีลายดี <laughs> ดวงดีโชคดี หรือจะเป็นที่ดินตรงนี้อันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นที่ดินด้วยอาจจะเป็นที่ ให้น้ำไม่ต่อเนื่องด้วย จะส่งผลให้มันเกิด สีของอ้อยไม่สม่ำเสมออย่างนี้แล้วกันนะสีของอ้อยไม่สม่ำเสมอเพราะนั้น มองให้เป็นเรื่องดีเพราะว่า มันได้อ้อยลายขึ้นมา ลำนี้เดี๋ยวไปชำ ครับ จะกลับบ้านแล้ว เนี่ยส่วนสายน้ำผึ้งเนี่ย เห็นไหมว่ามันโตแค่ไหนดูเลยครับ นะดูมันโตแค่ไหนก็ ปลูกพร้อมกันเลย ปลูกพร้อมกันวันเดียวกันส่วนดูสิงคโปร์เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเตี้ยๆขาวๆนี่ นะครับแถบเนี้ย ตายเหล่ไม่ตายเหล่ มันสำปะหลัง เร็วๆนี้จะเอาออกแล้วครับ จะเอาออกแล้วพอดีจะขยายอ้อยเพิ่มขึ้นนะครับจะขยายแปลงอ้อยเพิ่มขึ้นตอนคราวนี้ก็จะเป็น แปลงอ้อยทั้งหมดเลยนะครับจะปลูกหลายๆพันธุ์ ปลูกหลายๆสายพันธุ์ส่วนท่อนพันธุ์ผมก็มีแล้ว ก็มีสายน้ำผึ้งมีเมอริชาร์ดมี อ้อยแดงยักษ์อะไรเดี๋ยวก็จะขยายเพิ่มไปอีกเรื่อยๆ เนี่ยอันนี้ผมก็ตัด ขายด้วยแจกด้วยแถมด้วย เนี่ยเหลือมันก็จะเหลือแต่หน่อเล็กๆนะอ้อยสายน้ำผึ้ง มันก็จะเหลือแต่หน่อเล็กๆไว้ นี่ เป็นรุ่นที่สองนะรุ่นที่ตัดท่อนพันธุ์นี่ตัดไปหลายกอแล้ว ตัดไปหมดเลย มันก็จะเหลือแต่ บางลำก็จะเหลือไว้อยู่ ส่วนมันจะมีโซนนั้นแหละยังไม่ได้ตัดนะอยากจะเลี้ยงดูให้มันแบบใหญ่ๆ เราคั้นน้ำดูว่า ผมจำรสชาติของน้ำไม่ได้นะครับผมเคยกินอยู่แต่ อยากจะลองดูว่าเฮ้ยทำมาปลูกที่ดินที่ภาคอีสานแล้ว อ้อยสายน้ำผึ้งรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ดินร่วนปนทรายทรายปนร่วน โซนนี้สายน้ำผึ้งทั้งแถบเลย ก็จะมีตรงนี้มีเมอริชาร์ดนี่ตรงนี้เมอริชาร์ดนะครับเมอริชาร์ดหรืออ้อยปาริชาตินั่นเองนะครับ ก็ตัดทำพันธุ์ตัด ขายท่อนพันธุ์แล้วก็แจก เพื่อนๆไปด้วย นะส่วนอันนี้ทั้งแถบนี่แถบตรงนี้จะเป็นอ้อยแดงยักษ์ขยายพันธุ์ออกมา กอมันแน่นแล้วเดี๋ยว จะขยาย อาจจะขุดออกไปอีกนะครับจะขยายอีกเพราะว่าผมใส่หลายข้อตาไง หลายข้อตามันแน่นเกินไปเพราะว่า ใส่เพียงข้อตาเดียวมันก็แตกกอเยอะแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอ้อยแดงยักษ์เห็นไหม เนี่ยใส่แค่ข้อตาเดียว อันนี้ขนาดตัดไปแล้วนะครับเนี่ย บางลำก็ตัดออกไปแล้วลำที่มันโตที่มันแก่ๆนะอันนี้จะเป็นรุ่นสอง นะเป็นลำรุ่นสองแล้ว เนี่ยแค่ข้อตาเดียวมันก็แตกกอ อย่างเยอะเลย เศษชานอ้อยผมก็ เอามาทิ้งนะครับทิ้งใส่แปลงอ้อยของผม ตอนนี้ตัดส่งท่อนพันธุ์ คนที่อยากได้นะก็ตัดไปเรื่อยครับโซนเนี้ยก็จะเหลือแต่เป็นอ้อยต้นอ่อนนะอ้อยรุ่น2อ้อยรุ่นแรกก็คือตัดทำท่อนพันธุ์ ออกไปเยอะมากเลย โซนเนี้ยนะโซนที่ว่าอ้อยมันไม่ค่อยโตเนี่ย ส่วนโซนที่ผมไว้สำหรับคั้นน้ำนะจะเป็นโซนกลางนะครับโซนกลางแปลงตรงนู้นนะครับ อันนั้นผมจะไม่ขายต้นพันธุ์นะอันนั้นจะเอาไว้คั้นน้ำเอง ส่วนขายต้นพันธุ์ผมจะเอาโซนนี้ ตัดไล่ไปเรื่อยนะครับจะแบ่งเป็นโซนไว้ เอาโซนไหน ไว้คั้นเอาโซนไหนไว้ทำพันธุ์ เอาโซนไหน ขายท่อนพันธุ์ก็จะแบ่งเป็นโซนๆไป ปิดจ็อบงานวันนี้ครับพอดีมีน้องมาช่วย ช่วยสับนะสับเป็นท่อนส่วนผมก็ไปตัด ในแปลงมาแล้วก็ เอามาให้น้องสับปิดจ็อบเรียบร้อยครับ ใส่หลังกระบะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปส่งที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอน้ำยืนนะครับไปส่งเองเลย ก็ มีค่าเดินทางนะฮะทาง ผู้สั่งซื้อก็มีค่าเดินทางให้ หักลบแล้วก็คุ้มนะครับคุ้ม ดีกว่าที่จะให้พี่เขาเสียค่าขนส่ง กับพอๆกับค่าอ้อย <laughs> ก็เลยอ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปส่งเองเติมน้ำมันให้ผมขอเท่านั้นเท่านี้เขาก็โอเคผมก็ไปส่งให้ ใส่กระสอบไปแล้ว ครับพรุ่งนี้ go to จังหวัดอุบล แดดร่มลมตกนะครับมืดเริ่มมืดละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อน วันนี้ได้ทั้งตัดท่อนพันธุ์ นะแล้วก็ได้รู้ว่าเอ้า สวนของเราก็มีอ้อย สิงคโปร์ที่เป็นลายคล้ายไม้ไผ่เหมือนกันนี่ <laughs> ฟุก ปลูกอ้อยสิงคโปร์ธรรมดาได้อ้อยสิงคโปร์ลายไผ่ ดีดี เก็บไปทำพันธุ์ขยายเยอะๆเป็นรายได้ในอนาคตละกันแล้วก็ เพื่อน ที่แสนดีของผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องอ้อยคั้นน้ำเนี่ยก็มีหลายคน เดี๋ยวผมจะ แจกนะแบ่งปันกันไปให้ไปทำพันธุ์ สำหรับ สิงคโปร์ลายไผ่ อ๋อลืมบอกไป อ้อยหนึ่งลำวันนี้ ยอดมันเอาสังเกตว่ายอดหายไปไหนหมด ผมเอาไปให้วัวครับวัวให้วัวให้ควายกินหมดเลย นะครับ อ้อยหนึ่งลำมาใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ามากนะเนี่ยเหลือแต่เศษใบนิดๆหน่อยๆเองผมเอาไปให้วัวกินหมดละอันนั้นก็อีกกองหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์ ของขึ้นรถกลับบ้านแล้ว มืดแล้ว เหนื่อยเอาเรื่องครับวันนี้มันร้อน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ